มาครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว ZooGo Channel นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะพามาดูทุกๆคนมาดูอีกหนึ่งเกมครับ วันนี้มารีวิวอีกหนึ่งเกมก็คือเกมที่ชื่อ Starfield นะครับ จะเป็นเกมหนึ่งนะครับที่จะเปิดในเดือนกันยาที่จะถึงเนี่ยนะครับ เป็นเกมที่มันผมบอกเลยน่าเล่นมากนะครับ แล้วซื้อทีเดียวจบด้วยนะครับ Starfield เนี่ยนะครับมันเป็นเกมเกี่ยวกับยานอวกาศเนาะนะครับเป็นการยานอวกาศการใช้ชีวิตบนยานอวกาศนะครับ มันจะมีกิจกรรมให้ทุกๆคนเนี่ยทำมากมายเลยนะครับ เราไปดูกันนะครับตัวอย่างเนาะวันนี้จะพามารีวิวนะวันนี้เราจะพามารีวิวไอเกมที่ชื่อ Starfield เนี่ยนะครับ
Come on, come on.
เป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะผม
Okay, take it.
เบาเสียงนิดนึง
You were out cold.
นะครับ
Uh, no physical damage. Mentally, the jury's still out.
นี่เป็นภาพของเกมเนาะนี่เป็นภาพของเกม ที่ที่
You know who you are? New recruit for Argos Extractors?
มันเอามาให้ เราเนี่ย
Any bells?
นะครับเล่นก็ คือเล่นเป็นทีมได้นะครับ
Any of this look familiar?
เล่นได้หลายคนนะ
Starfield is our first new universe in over twenty-five years, but it's still a Bethesda R P G through and through, where you step into a new world and you get that feeling of unlimited possibilities.
แต่ผมยัง ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะ รอดูอยู่ อ่า feeling ของมันเนี่ยเหมือนเราแบบไปอยู่ในอีกโลกหนึ่ง
But this time,
นะครับในอีกโลกหนึ่งซึ่งทำให้แบบบรรยากาศของมันเนี่ย
it's not just one world.
คือ
It's over a thousand worlds.
คือดีอ่ะดีอ่ะ
Because the choice of where to go, it's not ours,
first impression ของเราคือ ดีมากๆจริงๆ คุณลองดูดิ
it's yours.
นะครับ เห็นไหมเราจะไปเจอกับโลกใหม่ที่เราไม่เคยเห็น
And it wasn't until now
น่ะ ไม่ว่าโลกจะ เป็นโลกของ
that we had the technology to create it.
หุ่นยนต์ โลกของไดโนเสาร์
From the rocks at your feet to the mountains in the distance,
นะครับ เราก็จะ มีการขับยานไปยิงกัน
to the people and creatures that live in this world.
มีการ ไปป้องกันตามอีเวนต์ต่างๆนะครับ กันวาร์ปไปนู่นไปนี่ไป นั่น
That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet.
นะครับ เนี่ยดูดิ
Yes, you can visit it too.
เราจะท่องไปในโลกของ planet ต่างๆนะครับ
We realistically simulate the galaxy around you.
นี่ผมจะพูดไปด้วยเนาะผมจะพูดไป ด้วยนะครับ ผมจะพูดไป ด้วย นะครับ เราก็จะไปท่องใน โลกของกาแล็ก
Our next generation lighting model uses
ซี่นะครับอืม
real-time global illumination to light the world based on the type of star and the makeup of the planet's atmosphere.
คือ เขาพยายามจำลองให้มันแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนเนาะนะครับ ให้แบบบรรยากาศเนี่ยมันมันเราไม่เคยเห็นแล้วกัน เราไม่เคยเห็น นะครับ
Exploration is a key aspect of all our games.
เห็นไหมวิธีการเล่นก็รูปแบบการเล่นก็จะมีถือปืนนะ ถือ ปืนในรูปแบบ
We studied data from NASA
ต่อสู้
and a multitude of other sources
นะครับ อืม
to help us make the world feel
ผมไม่ มั่นใจว่ามันจะทำให้แบบครองดาวครองอะไรกันไหมไม่รู้อ่ะอืม
believable.
ถ้าทำแบบนั้นนะ
From the way we approached planetary atmospheres
เจ๋งเลยนะ เนาะ
to the way we place biomes based on the planet's distance from the sun. Once we had created a grounded world, we could start Looking at all the things that make that world fun.
ดูดิ อันนี้เจอไดโนเสาร์อะเห็นไหม แม่งโคตร
When you leave a planet and head into space,
น่าเล่นอะ แล้วก็ขับ space ออกได้ เราสามารถจัมนะ
you'll be navigating asteroid fields,
ผ่านหลุม ดำผ่านอะไรเงี้ย จัมจาก
having chance meetings with interesting strangers,
ที่หนึ่งไป ไปอีกที่หนึ่งได้เห็นไหม เห็นไหม
dogfighting in space,
เจอคนอื่นเนี่ยเราก็ยิงแม่งทิ้งได้เลย
and exploring derelict ships.
โคตรเกรียนเลย นี่ออกไหมครับ คือเราอยู่ในโลกของ
It's all out there.
สองพันยี่สิบสามเนี่ยเราต้องหาเกมอะไรที่มันดูอลังการเล่น
Ultimately,
นะ
it's about rewarding your curiosity, because whether it's on the surface of a planet, the alleys of a city, or the vastness of space, you never know what you'll find.
คือเขาพูดว่าคุณน่ะในท่องโลกของอวกาศ เนี่ย
Every one of our games, we always put so much care into all those little details that breathe life into our worlds.
คุณไม่รู้เลยว่า คุณเนี่ยจะเจอ อะไร นะครับเห็นไหม มันโคตรดี อ่ะมันโคตรดีอ่ะมันคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะเจอ
But Starfield isn't just a Bethesda Game Studios world, it's a Bethesda Game Studios galaxy.
อะไรใน ในตอนนี้ แล้วคุณจะใช้ ชีวิตอย่างไรอย่างเงี้ย อืม คุณต้องไปใช้ชีวิตในกาแล็กซี่
So why go this big with Starfield?
เนี่ย เออ
Because we want to give you freedom on a galactic level.
Starfield ก็จะพาคุณ ไปคุณก็ต้องมี ยาน คุณต้องมีการเลือกยาน
The freedom to experience both the exciting planets
คุณ คุณต้องมีปืนอืมนะครับ
and the quiet ones. Scanning a planet before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing. After some exploring, you can find a spot to set up a base camp. Outposts can be built almost anywhere on any planet. And the habitat modules come in all shapes and sizes, filling all different purposes. You can even live in them. Assign crew and companions to work at your outposts for added bonuses and set up extractors to harvest resources while you're away.
คุณจะต้อง หาเงินคุณจะต้องทำสิ่งปลูก สร้าง
Really cool we have this time is we have a new flycam
นะครับ ทำสิ่งปลูกสร้างเนี่ยอย่างเงี้ยเขา เจาะลึกเห็นไหม
where you can toggle between on-foot building, or you can now use a top-down isometric camera, which helps plan out larger parts of the outpost and placing those larger habs.
เขามีอุปกรณ์มี อะไรหลาย ๆ อย่างให้คุณได้เล่น นะ
So that way you can really plan your structures and what the overall feel of your outpost is. And then when you're on your feet, you can really decorate and fine-tune things much easier.
นะแล้วคุณก็ต้องใช้ชีวิตในเนี้ย นึกออกไหมครับ การที่คุณไปปักหลักใช้ชีวิตเนี่ยไอ้เพื่อนรอบข้าง เวลามันมาดาวคุณเนี่ย มันก็จะเจอคุณนะ มันจะมาเจอคุณนะนึกออกไหม คุณก็ต้องแบบทำให้มันดีอะนะครับถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ในในรูปแบบของการใช้ชีวิตบนยานอวกาศเนาะนะครับ แล้วมาดูต่อไปเนาะนะครับ เป็นการต่อสู้ บรรยากาศภาคการต่อสู้ แล้วก็มีการเคลื่อนยานอวกาศครับ ผมไม่รู้ว่าตอนสู้กันนะ ตอนที่มันสู้กันมันจะสู้กันยังไงนะครับ ที่แบบมีกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่เนี้ยชัดเจนเนี่ย เราเจอแล้ว เราเจอคนอื่น
We're all here because we're committed to the biggest question of all.
อ๋อ ขออภัยเป็นการวาร์ป เป็นการวาร์ปครับ เป็นการวาร์ป วาร์ปไปหาที่อื่น
What's
ไม่เจอคนอื่น ใช่ไหมครับ
there?
เนี่ยบรรยากาศแม่งสมจริงมากอะนะครับบรรยากาศมันสมจริงมากอะแล้วก็มาปักหลัก นะครับ
You're part of Constellation now.
คุณอาจจะไปเจอดาวของเพื่อนเนาะดาวของเพื่อนที่ไม่ดาวดาวของเราอ่ะเราดูต่อไป
I'm very much a stealth player.
Steal Player คืออะไร มีการขโมยเว้ยมีการขโมยกันเกิดขึ้นเหรอเอาเวเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเราเราเจอกันเราสู้กันได้อะคุณลองคิดดูดิเจอในอวกาศคุณสู้กันได้อะเห็นยังเฮียคือเราเราสู้กันได้ครับผมอ่าเราดูมันบอกว่า trailer สอง supercut supercut เป็นยังไงเราไม่รู้เหมือนกันนะนะครับเฮ้ยสองสามสามศูนย์นี่สองศูนย์แล้วเป็นอะไรสองพันสิบเก้าถูกไหมอันนี้สามสามสามศูนย์แสดงว่าอีกร้อยกว่าปีอะโจทย์คือคุณไปเจอกันซักกันได้ในต่างแดนขโมยของกันได้คุณก็ต้องวางจุดนู่นนี่นั่นเฮียแม่งเฮ้ยถ้ามันทำดีแม่งสนุกมากเลยนะ
They say the wonder is not that the field of stars is so vast.
อ๋อนี่ที่เราดูแล้วเมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้เราดูแล้วเมื่อกี้
Whatever lies at the end of this road
นี่นี่นี่มีการสู้กันนี่มีการสู้กัน
will change humanity forever.
คือมันเป็นการใช้ชีวิตเนาะการใช้ชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะต้องมาสร้างอย่างเดียวก็ต้องมีการสู้รบโดนยึดฐานโดนโอ้หลายอย่าง
This
โอ้ยน่าเล่น มากๆเดี๋ยวลองดูภาพที่ตอนสู้กับคนอื่นดูที่เป็นไงมันไหมเนี่ยนี่เป็นอีกโลกหนึ่งนะครับเป็นอีกอ่าในยานอวกาศของแต่ละคนแล้วกันของแต่ละคนนะครับก็จะมียานอวกาศเนาะดูสูเข้าไปแม่ปืนสอยกันอะง่ายๆไปฟาร์มฟาร์มเสร็จแล้วกลับมาสอยซึ่ง
is where we belong.
template เป็นยานอวกาศไงผมบอกเลยเกมเนี้ยน่าเล่นจริงๆเนาะน่าเล่นมากอืม โอ้ให้ห้าดาวเลยได้ไหมเนี่ย ให้ห้าดาวเลยได้ไหม อันนี้อะไร จี ที เอ สไตล์อ๋อ โอเค ไม่เป็นไร
I'm very much a stealth player.
เอา อ่า โอเค
I'm very much.
มีอะไรอีกไหม อ่าดูภาพนี้ในการคุยกันเนาะ
Character or home you can make all your own. Every spaceport has a ship technician where you can purchase, sell, and modify ships.
Anything I can help you with?
คือ เขาบอก
Maybe you start off with a speedy fighter that's perfect for bounty hunting.
ยานอ่ะคุณ สามารถซื้อยานแล้วก็ modify มัน ได้
Then you might round out your ship roster with a hulking space freighter to run cargo missions,
ทุกอย่าง นะครับ พอคุณขุด มีเงิน เยอะๆคุณก็จะสามารถขยับ
or even do a little smuggling.
ขยายยาน
For now, though, we're going to take our starting ship, Frontier,
ได้ เนาะ ขยับขยายยานได้ทำให้
and make some changes.
เนี่ยดูดิ ก็เปลี่ยนยานได้
You can customize and upgrade everything you see here.
โคตรเท่อะ customize
And there are two ways to do that.
customize and upgrade ทุก อย่างที่คุณทำได้เลย เขาพูดอย่างนี้นะ ครับอืม
You can quickly upgrade individual systems like your weapons or shields,
คุณสามารถ quickly ใน การปรับปรุงตัวได้หมดเลยเนาะ
or you can deep dive and enter the shipbuilder mode.
นะครับ อืม
Here you can change anything from the systems to the look and layout.
คุณสามารถเปลี่ยนได้ทุก อย่างปรับปรุง
Adding a new habitat module can give you more room for crew.
layout ได้ทุกอย่างโดยที่ โดยที่คุณเป็นคนจัดการเนาะ
Adding cowling can change your ship's overall silhouette.
นะครับ เพราะนั้นยานแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ ยานแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแม่งเจ๋งมาก
An improved grav drive allows for longer distance space jumps.
เลยนะ เออยานแต่ละคนไม่เหมือนกันแล้ว ดูดิ ติดไอพ่นติดอะไร เงี้ยนะครับ
You can even fully customize your paint job to get the exact look you want.
รวมถึง สีด้วย รวมถึง สีด้วย
The parts you choose to build with don't just affect your ship's stats.
ซื้อ พวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย คุณเอามา
They'll also affect what you can do inside your ship.
ใช้ได้เลย นะครับ อืม
You can have modules for
เอามาใส่ เอามาทำอะไรในยานคุณเนี่ย เออ แล้ว
for storing and displaying your weapons.
คุณก็ขับไปในอวกาศ เจอเพื่อนคุณก็สอยเว้ย เจอเพื่อนคุณก็สอยฆ่าได้
Starfield's in-game manufacturers bring their own look and feel to every piece of your ship.
ตีได้ จบ โอ้โห แม่ง ไปกับเพื่อนได้ทำเป็นตี้ได้เจ๋งไหม
From living quarters to cargo holds,
โอ้โห แม่งน่า เล่นว่ะ
mess halls, and control rooms. Our modified Frontier can look like almost anything you want.
นะครับ เอาเป็น ว่าเดี๋ยววันที่เก้าเดือนหกเจอกันนะ วันที่เก้าเดือนหกเจอกันนะครับ เอ้ย วันที่หกเดือนเก้าไม่เก้าเดือนหกนะครับ เจอกันแน่นอนเกมนี้ แน่นอนครับผม บายบาย เจอกันทุกคน